สวัสดีจ้า
ออกมา
กลับมาอยู่บ้านเอาบรรยากาศงามๆมาฝากจ้ะ
เอาโทรศัพท์มา
เดี๋ยวมามีถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอู้บรรยากาศสวยๆเลยค่ะ ลื่นนะลูก นี่บรรยากาศงามๆจ้าฝนตกจ้า ฝนตกฝนตก เดี๋ยวเดี๋ยวมามีถ่ายคลิปก่อน อันนี้ก็เป็นนาบ้าน นาบ้านจ้า ฝนตกอีกแล้วคุณรถหลานสาวนาโน่ บรรยากาศตอนเช้าเช้า ตอนเที่ยงบ่แม่นตอนเช้า นึกว่ามันมันเช้าเนาะจ้ะท้องฟ้าครึ้ม นึกว่ามันช่วงเช้าแล้ว มันก็บ่เช้าจ้ะ จะบรรยากาศจ้า ฝนตก น้ำท่วมหน้าบ้าน น้ำท่วมหน้าบ้านแล้วนะคะ พูนบักฮุงพี่น้องเห็นบ่ ต้นบักฮุง ต้นบักฮุง ต้นมะละกอ คุณแม่เฮ็ดอีหยังน้อก็ก็แก๊กแก๊กอยู่พุ่น คุณแม่ทำอะไรก็ก็แก๊กแก๊กอยู่พุ่นพูนจ้ะ คุณแม่เฮ็ดอีหยังบุ บรรยากาศบ้านสวนจ้าฝนตก เอ้ย อันคุณแม่เพิ่นว่าป้าถ่ายคลิปอีหยังคือนั่นถ่ายแล้วแท้ นั่นถ่ายแล้วพี่น้องถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งนำกันจ้ะ พุ่น หน้าเขาเขียวอยู่พุ่นเขาได้พี่น้องพุ่นนะ เขา ให้หน้า เขากำลังสิถอก เนี่ยจ้ะบรรยากาศ ฝนตกหน้าบ้านฝนตก พุ่นขี้ฟ้าท้องฟ้า วิวทางนี้งาม วิวทางนี้งาม มีดอกทานตะวันนำ สวยๆงามๆจ้า นี่ ฝนตกลิ้นฝนตกปล่อยๆฝนตกปล่อยๆฝนตกลินลิน ข้างนั้นข้างบ้านหันก็เป็นไฮ่นาจ้ะไฮ่นาเข้าเจ้า ไฮ่นาคือกันข้างบ้าน ต้นกล้วยได้ฝน ต้นกล้วยได้ฝนเขียว ต้นกล้วยกับต้นไอ้มะม่วงมะม่วงก็แตกยอดแตกนี่แล้ว มันได้ฝนก็เลยแตกยอด บรรยากาศตอนเที่ยงจ้ะ บรรยากาศตอนเที่ยงอยู่บ้านสวน บ้านสวนบ้านทุ่งนาจ้ะ